ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า วันนี้อยู่กับ BM88 นะคะ BM88 นะคะ ชัวร์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวกับเกมค่าย PG PG MB BM88 นะฮะ มาเริ่มเลย หาเกมเล่นกันดีกว่าค่ะ เกมอะไรที่ จะเป็นผู้โชคร้ายในตอนนี้ อยากเล่นอีหน้ากากเหมือนกันนะ แต่ไม่เอาอ่ะ ดูจากโงเฮงแล้วไม่น่าจะรอด โงเฮงกูเนี่ย ไม่ใช่โงเฮงมันเด้อ <laughs> เกมนี้ดีกว่าค่ะ Gem Savious Sword นะฮะ ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว อัญมณีผู้พิชิตดาบ อันนี้เป็นภาคดาบนะฮะ เกม Gem Savious Conquest เนี่ยมี3ภาค มีภาคเดินเรื่องอะ แล้วก็มีภาคดาบนี่ แล้วก็จะมีภาคที่สู้กับแม่มดนะฮะ มีคะแนนเข้ามา 2,000 นะฮะเอา15 มา ถ้าเราได้สัญลักษณ์ดาบตรงกลาง3อันนะฮะแบบเต็มเล่ม ฟีเจอร์พิเศษจะทำงานนะฮะประมาณฟรีเกม มีคะแนนเข้ามา 2,100 นะจ๊ะ ต้องดาบเต็มเล่มอ่ะคุณผู้ชม มา ถ้าได้ฟีเจอร์แมวคุณผู้ชมถูกแน่นอน ต้องเป็นสัญลักษณ์รูปภาพแน่นอนแต่จะได้อะไรแค่นั้น แงว เพชรชมพูก็ได้มั้ง ม่วงก็โอเค โอ้เย็ดเย็ดกูสิเย็ดกูสิเย็ดกูสิ yes กูสิ ไปกันต่อนะฮะ อยู่กับ Gem Savious Sword ภาคดาบ แดงได้อยู่แม่เยอะอยู่แดง โอ้ยอ่ะ เงี้ยว3ตัว เปลี่ยนเป็นดาบไหมล่ะดาบไหลไปแล้วอุ้ยแดงก็หลุด น้ำเงินก็ยังดี มา ขยี้กันต่อไปตอนนี้ข้าวเนื้อไปประมาณ500แล้วครับ โว้วโว้วอะไรล่ะ ลงมาเซ่ เฮ้ ไม่ตลกไม่ขำนะอีสัตว์ โว้วโว้ว เพอเวอร์พาว่าแพ้แว่ เปลี่ยนเป็น เหรียญทอง เวียนแท้ มาเลยครับ เปลี่ยนเป็น โอ้ยกูเมื่อย มาแล้ว ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ฤทธิ์ร้ายแรงน่าอัศจรรย์ คูณ30เวียนแท้ได้450มาไปกันต่อ เอาดาบมาอีกลูก สัญลักษณ์ตัวคูณคือดีมาก บอกเลย หรือไม่ก็คูณ100ไปเลยจบๆ ที่มันเขียนคูณ1คูณ2คูณ5คูณดี มา ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง คูณ5หลุดไปแล้ว คูณ3มาดิครับ มันจะปั่นหาอะไรก็ได้ แล้วจะเป็นทุกช่องจนกว่าจะเต็ม โอ้ย ได้อีเขียวบ้านเลย ไปกันต่อ ไม่ได้เพชรดีๆเลย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ลูกกอกอ่ะ คูณ100เท่าไปเลยให้มันรู้แล้วรู้แรดไป มา หาดาบเล่มต่อไปนะฮะ อยู่กับเกม Savior Conquest Gem Savious Conquest ภาคดาบนะฮะ ภาค Sword กับ BM88 ค่ะ อย่างที่แม่เคยบอกว่า แม่ก็ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่าเนาะเราก็กดกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่า BM88 น่ะเขาชัวร์ ถ้าเราแตกก็ได้ไง มันก็ได้อะชัวร์ คูณ100มาแล้ว มีกำไรแล้วนะ มีกำไรก็เอานะลูกได้ต้องเอานะคะ คูณ100ออกแล้วอะ มันจะมีอะไรที่ดีกว่าคูณ100วะ มา แต่กำไรมันยังน้อยอยู่ อยากได้เยอะๆ โอ้ย มีกำไรประมาณ 1,000 นะฮะ ตอนนี้ ไม่คิดว่าคูณร้อยจะออกให้นะ ไปกันต่อครับ กำไร1,000ก็น่าเอาอยู่แหม แต่อยากได้หลายๆ มา ได้แล้วเอานะลูกนะ อย่าเอานิสัยสันดานแม่ไปใช้นะ ไม่ดีนะคะลูก แม่เป็นคนจังไร แม่อยากได้เยอะๆ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย ไม่ควรเล่นตามมาตั้งแต่แรกแล้ว ดูเพื่อความบันเทิงนะลูกนะ เชื่อแม่นะลูก ส่วนถ้าใครถ้าเป็นผู้สาวมักม่วนเหมือนกู คือแบบว่า มักความตื่นเต้นละเนาะ ก็ไม่มีที่ไหนลงก็นี่แหละ BM88 นะคะลูก ชัวร์ แม่การันตีเรื่องความชัวร์นะคะ แตกไม่แตกแม่ก็ไม่รู้ แม่ก็กดหาอยู่เหมือนกันแหละ กำไร1,000กว่า น่าเอาอยู่นะ แต่กูมันมักทุกข์มักยากแหละเนาะสู ม่วง ได้อยู่ ลงมาอีกสักรอบมาดาบมา ตอนเนี้ย ลงมาอีกสักรอบมา ไม่งั้นลงเพชรดำเพชรขาวมาให้กู เลิกจริงๆ โอ้ เป็นเพชรที่อุบาทว์ชาติซังฮีที่สุด อีสีเขียวสามเหลี่ยมเนี่ย จังไร สีเขียวสี่เหลี่ยมยังดีนะ จะบอกให้ สีเขียวสามเหลี่ยมคือครึ่งหนึ่ง มา ดาบเจ็ดสีมณี7แสง คูณร้อยมา คูณร้อยมากูไปอย่างไว อีหลี คูณ 30 กำไรเท่าตัวหนึ่ง ล้างวิลเลจ เลิกเถอะ ได้ก็ต้องเอานะลูกนะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ BM88 ได้แล้วหนูเอานะลูกนะ เล่นมามีได้มีเสียนะลูก แม่เตือนไว้ก่อนนะคะ ส่วนใครที่แบบเป็นผู้สาวมักม่วน มักความตื่นเต้นแบบกูก็เนี่ย BM88 นี่แหละ เขาชัวร์ ไปแล้ว สวัสดีครับ